สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับตอนนี้อาร์มก็หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จไปแล้วเมื่อกี้นะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานระหว่างรอน้องๆกลุ่มฮอร์โมนมาอยู่นะ คนเยอะมากๆเลยมีกลุ่มแฟนคลับอยู่ทางนู้นด้วยนะครับ ตอนนี้อาร์มก็อยู่นี่กับผู้ช่วยของอาร์มเอง นี่ฮะน้องตูนนี่นะครับก็เรียกว่าเป็นช่างแต่งหน้าฝีมือเก่งคนหนึ่งเลย ถ้าเกิดมีงานนี้ติดต่อได้เลยนะครับฝีมือไม่แพ้ของอาร์มเลยใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ใช่ด้วยนะฮะเพจชื่อ
คะ อะไรคะ
ติดต่อได้ไงคะ
อ๋อ ติดต่อได้ทาง Facebook นะคะ .com เอ่อ slash การ์ตูน แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ ym ค่ะ
ใช่ฮะแล้ววันนี้เราสองคนก็เรียกว่ามาร่วมงานเป็นเซเลบเบาๆนะ
Celebrity เบาๆนะคะวันนี้
ใช่ก็เราติดตามเราได้เนาะก็เดี๋ยวก็คงจะได้เห็นตามสื่อทั่วไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวยไหมวันนี้เราคนสวยอ่ะ
สวยค่ะวันนี้ คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ ผู้ร่วมงานเยอะมาก
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวก็จะมีนักแสดงนะคะ จากซีรีส์เรื่องฮอร์โมนค่ะ
มีใครบ้างนะ
มีเอ่อพีซค่ะ
มี
เอ่อแล้วก็มีต่อนะคะ
ใช่น้องต่อ
น้องต่อบักจ
ต่อ แล้วก็ใครนะแล้วก็แล้วก็แพตตี้เออ
ู แล้วก็น้องแพตตี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเดี๋ยวพองั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคู่กันว่าแพตตี้กับเราใครเป๊ะกันนะเออ
อ่าจุดนี้นะ
เดี๋ยวลืมบอกว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่สยามสแควร์นะครับซอยสิบเอ็ดนะครับตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์ถ้าเกิดใครอยากจะมานะก็แวะมาซื้อของที่นี่ได้
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆมาให้เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวอาร์มจะมีแจกของรางวัลนะครับเป็นเครื่องสำอางจากบิซูบิซูด้วยก็รอติดตามดูนะ
ค่ะ วันนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์วันสุดท้ายนะคะ
ใช่ครับถ้าเกิดอยากได้รีบมานะฮะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย